สำหรับการเดินทางด้วย Corolla Altis Hybrid นะครับ ก็เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางที่ผมเคยทำคลิปของ Nissan Note ไปแล้วเป็นรอยพุทธบาทนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ซึ่งทางตรงนี้จะเป็นทางขึ้นเขาเนาะ เพราะฉะนั้นการใช้รถไฮบริดเนี่ย ไม่ว่าจะใช้ตำแหน่งตัวเกียร์ D หรือว่าเกียร์ B boy นะครับ จริงๆมันใช้ได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ ก็อยู่ที่ความชันตรงที่อยู่ตรงหน้าเรา สังเกตว่าตรงหน้าเนี่ยจะมีต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าเรารักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ เราก็สามารถขึ้นได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าไฮบริดเนี่ยมันจะมีระบบช่วย generate ไฟนะครับจากแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดมองจากหน้าจอตรงนี้จะเห็นว่าแบตเตอรี่มีไฟมากพอนะครับ เขาก็จะจ่ายไฟไปสู่ล้อหน้าได้เลยนะครับ อันนี้เราขึ้นด้วยความเร็วต่ำๆประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีรถลงมาหรือเปล่านะครับ วิธีการขับขึ้นเขาจริงๆเนี่ยไม่ต้องกลัว เนี่ยตอนนี้กำลังเครื่องยนต์กำลังค่อนข้างจะตื้อนะครับ ถ้าตื้ออย่างเงี้ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นเกียร์ B เกียร์ B นะครับ อ่ะ ลงมาเลยครับ ลงมาไม่ต้องเบรกครับ ไม่ต้องเบรกครับ ขับปกติลากลง B เลยครับ อ่าใช่ครับ นั่นนะครับ แล้วก็เหยียบต่อไปเลยครับ ได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันตื้อเนี่ย ก็สามารถตบที่ N ได้เลย ไม่ต้องเบรก N กับ B มันคล้ายๆเกียร์ N กับเกียร์ S หรือ N กับเกียร์ L นะครับ สามารถตบได้เลย โดยไม่ต้องเบรกนะครับ ทางพวกนี้ก็จะน่ากลัวตรงที่ว่ามีต้นไม้เนี่ยนะครับ ซึ่งไม่ต้องตกใจ ถ้ามีต้นไม้เราก็แค่อย่าใกล้ต้นไม้ เพราะต้นรถเราจะเป็นรอยนะครับ เนี่ยสามารถขึ้นได้อย่างง่ายดายนะครับ มีรถมาไม่ต้องเบรกครับ ไปต่อครับ เรามีเลนของเรานะ เราไม่มีอะไรขวางนะครับ สำหรับทางที่ขึ้นชันประมาณนี้จะเห็นว่าเขามีการลาดสีแดงนะครับ เพื่อป้องกันกรณีที่รถลงเร็วเกินไป พื้นผิวถนนก็จะมีเรียกว่าแรงเสียดทานเพิ่มเติมเพื่อให้รถสามารถ จะยึดเกาะได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็เนี่ยครับทางขึ้นเขา อันนี้คือเขาค่อนข้างจะไม่ชัน ต้องบอกว่าความชันน้อยมากนะครับ ใครที่ไม่เคยขับรถขึ้นเขาเนี่ย แนะนำว่าก็เส้นทางเนี้ยก็ถ้าเกิดอยากจะฝึกขับก็มาตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ระวังเรื่องของสัตว์นิดนึงนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับว่าการขับรถขึ้นเขาเนาะ ไม่ว่ารถคุณจะเป็นไฮบริดไฟฟ้าหรือว่ารถน้ำมันเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้ความเร็วสูงโดยการกระทืบคันเร่งปื๊ดขึ้นไปเลย ผิดนะครับ การขับรถขึ้นเขาเขาไม่ต้องการความเร็วสูง แต่เขาต้องการกำลังในช่วงออกตัว ช่วงประมาณความเร็วประมาณสัก สิบยี่สิบ เนี่ย หรือว่าในช่วงคุณกำลังออกไฟแดงนะครับ แล้วคุณเติมคันเร่ง เขาเรียกว่าช่วงกำลังถีบตัวออก ซึ่งช่วงนี้รถยนต์จะมีกำลังส่งสูงมากนะครับ ช่วงนั้นแหละครับ คือช่วงที่เหมาะสมในการถีบตัวขึ้นนะครับ เขาก็เช่นกัน เพราะนั้นอย่าใช้ความเร็วสูง อย่าพยายามว่าเลี้ยงคันเร่งให้ด้วยความเร็วสูง เลี้ยงรอบให้ดังตื้อขึ้นไป ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้เป็นทริคในการขับรถขึ้นเขาของ Corolla Altis Hybrid นะครับ ซึ่งไม่ต้องสนใจในเรื่องของหน้าจอทั้งนั้น เราเข้าเกียร์ D หรือเกียร์ B นะครับ แล้วก็เลี้ยงตามความเร็วที่เราเหมาะสมได้เลย สำหรับขาลงเขานะครับของ Corolla Altis Hybrid จริงๆก็ไม่ได้มีความยากอะไรกับรถไฮบริดเลยนะครับ ก็เหมือนรถน้ำมันปกติ ซึ่งตำแหน่งเกียร์เนี่ยก็จะมีเกียร์ D กับเกียร์ B นะครับสำหรับรถคันนี้ไม่ได้มีอ่า paddle shift แต่อย่างใดนะครับ ก็ไม่ได้มีตัวโหมด manual ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากครับ เราก็ขับไปตามปกตินะครับ พอเราเห็นทางโค้งด้านหน้าจะเห็นว่ามันจะมีโค้ง slope นะครับ แล้วก็วนลงขวา เราก็ไปตามโค้งปกติเลย พอมันเริ่มลงขึ้นเราก็ใช้คันเร่งที่มันน้อยลงหรือถอนคันเร่งจากของเดิมมานิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพบว่า เอ้ย มันเริ่มชันมากๆแล้ว อันดับแรกอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เราก็ค่อยๆถอนเบรกลง ถ้าเกิดมันเริ่มเร็วขึ้น เราตบเกียร์มาที่ตัว B boy นะครับ แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เราค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ กรณีที่หลายๆคนบอกว่าขับรถลงเขาแล้วกลัวนะครับว่าเฮ้ยมันจะไม่อยู่มันต้องใช้เบรกช่วย แนะนำอย่างนี้นะครับว่ารถยนต์ทุกคันเนี่ยมันจะมีระบบเครื่องยนต์ในการช่วยหน่วงความเร็วอยู่แล้วนะครับกรณีไฟฟ้านะครับก็คือมอเตอร์ในการช่วยหน่วง ถ้าเกิดมอเตอร์มันหน่วงไม่ไหวคุณต้องใช้เบรกช่วย แต่ถ้าเกิดคุณใช้เบรกช่วยตลอดทางที่ลงไปอะครับ มันจะเกิดอาการเบรกไหม้นะครับเบรกมันจะร้อนหน้าเบรกค่าเบรกมันจะร้อนที่มันสัมผัสกับจานเบรกมันร้อนพอมันร้อนปุ๊บมันก็จะจับไม่อยู่ แล้วมันก็จะเรียกว่าเกิดอาการเบรก fade เบรก fade คืออาการที่มันจับไม่อยู่มันไถลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ลงเขาต่อเนื่องเนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าสักห้านาทีถ้าคุณจับเวลาเนี่ยแล้วคุณเบรกประมาณสามนาทีแช่เนี่ยคุณต้องพักรถเลยนะเพราะว่ามันใช้เบรกมากเกินไปนะครับพยายามอย่ากดเบรกแช่ตลอดทางไม่เอานะครับก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าขณะที่คุณเข้าเกียร์ D หรือเกียร์ B boy เนี่ยมันมีกำลังเครื่องยนต์หน่วงอยู่แล้วเนาะขับปกติเลยนะครับแล้วก็ใช้เกียร์ดึงใช้เกียร์ในการในการช่วยชะลอลงเบรกบ้างปล่อยบ้างอะไรพวกนี้ชะลอความเร็วไม่ให้มันเร็วมากเกินไปแล้วก็พยายามคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับเท่านี้ก็เป็นการขับรถที่ปลอดภัยได้แล้วนะครับใครที่ขับรถขึ้นเขาไม่ไม่แข็งเนี่ยพยายามนะครับเรียนรู้จากการขับปกติคิดซะว่ามันคือการใช้เกียร์ต่ำใช้ความเร็วที่ต่ำลงทั้งขาขึ้นและขาลงแค่นั้นเลยครับไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นนะครับกรณีที่เขาชันมากๆอย่างเช่นเขาค้อหรือว่าภูทับเบิกอะไรพวกนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดไม่ชินอย่าเพิ่งขับเองนะครับเพราะว่าถ้าสติแตกขึ้นมาเนี่ยมันเอารถไม่อยู่จริงๆแล้วก็หลายๆคันเนี่ยใช้เบรกมากๆหน้าผ้าเบรกมันสัมผัสสัมผัสกับตัวจานเบรกมากๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดอาการเบรก fail แล้วอาจจะลงข้างทางได้เลยอีกอันนึงคือต้องรู้น้ำหนักรถนะครับกรณีว่าเก๋งอีโคคาร์หรือว่าเก๋ง C segment D segment ก็แล้วแต่เนี่ยทั้งผมพูดมาเนี่ยสามคันนี้นะครับเก๋งซีดานนะห้าที่นั่งนะมันก็จะมีน้ำหนักของมันที่มันจะรับได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอารถเก๋งแล้วคุณนั่งห้าคนคุณใส่กระเป๋าเดินทางสักประมาณรวมๆสองร้อยกิโลรถเก๋งก็จะทำงานหนักเหมือนกันเพราะว่ามันมัน overload ของเขานะเพราะฉะนั้น balance ดีๆนะครับโดยเฉพาะรถเครื่องยนต์ไซส์เล็กนะครับเพราะว่า เมื่อรถคันนี้เราใช้เล็กเนี่ยตัวผ้าเบรกมันก็จะเล็กตามตามกำลังของแรงเฉื่อยน้ำหนักรถด้วยนะครับ ก็การเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจในการขับขี่นะครับ ก่อนที่จะเดินทางขอบคุณที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ